แล้วก็อันนี้ทำบัตรเนาะสาขาสมุทรสาคร
ครับ เอาตัวนี้ยกเลิกเนาะ
ใช่
อันนี้ยกเลิก ได้คืนมาร้อยร้อยสามสิบ
ร้อยสิบบาท
อ๋อร้อยสิบบาท รวมของเก่าเป็นร้อยสามสิบโอเค
สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะมาแชร์นะครับสำหรับวิธีการยกเลิกบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตรเดบิตของเรานะครับสำหรับใครที่ต้องการยกเลิกของธนาคารกรุงไทยนะครับจำเป็นต้องเดินทางไปที่สาขาเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่สามารถทำผ่านมือถือได้นะครับ โอเคสาเหตุที่ผมต้องยกเลิกบัตรเพราะว่าบัญชีธนาคารกรุงไทยของผมมีสองอันนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องไปยกเลิกอันหนึ่งมันจะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับการใช้บัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตรเดบิตเนาะ อันนี้มันมีอยู่แล้วผมก็เลยเก็บไว้นะครับผมไปยกเลิกตัวนี้มานะครับสำหรับวิธียกเลิกก็ไม่ยากครับนำสมุดบัญชีธนาคารของเราแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับไปหาเจ้าหน้าที่นะครับไม่มีค่าบริการแถมเราได้เงินคืนมาด้วยนะครับในส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือจากอะไรก็จากค่าธรรมเนียมรายปีนะครับเขาจะคิดให้ตามอัตราส่วนนะครับว่าเหลือเท่าไหร่อย่างเคสนี้ผมเสียค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่สองร้อยนะครับแต่ผมไปยกเลิกวันนี้เดือนเก้านะครับวันนี้เดือนเก้า ผมได้เงินคืนมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับเข้าบัญชีของเราเลยหลังจากที่เรายกเลิกแล้วสำหรับขั้นตอนยกเลิกเนี่ยไม่ยากครับแป๊บเดียวนะครับแต่ขั้นตอนในการรอคิวเนี่ยนานเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เผื่อเวลาไปด้วยนะครับสักหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับในการไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร โอเคยอดเงินก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยถ้าใครอยากยกเลิกก็ไปยกเลิกได้นะครับที่สาขากรุงไทยสำหรับบัญชีธนาคารกรุงไทยเนาะโอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ